นะค่อยละมักเจ้าเว้าแท้
<laughs> มักจะว่า
มักความเจ้าเว้าแท้
โอ้ยนางรำสีชมพู
สีชมพูแล้ว
นางรำสีสีชมพู นางรำกี่
สิบสองสิบสอง
กี่กี่ สิบสอง
เอามาสิบสอง
ไปเอานางรำก่อนวะ บ้านค่อยละเด้บ้านยายเนี่ย เนี่ยบ้านยายนี่เด้อ
สวัสดีครับพ่อ
สวัสดีค่ะ
อ๋อ
โอ้ยกินฮอดเด้
พ่อถาพ่อถา คิดถึงครับคิดถึงพ่อถาสบายดี โอ้ยผมก็อยู่
จ้า
ไปบ้านเนี่ยไปเฮ็ดสวนเนี่ย
มันยังบ่แล้วนะบ้านค่อยนะเห็นบ่มันบ่มีเงินแหม
บ้านค่อยก็บ่แล้วคือกัน
สวนยาง
เออแล้วเอา
สวนยาง
เอาดินข้าวนี่
ประมาณ
ตอนไปฮอดก็ไปนอนบ้านหางแน่
ยี่สิบรถแล้วอ่ะ
ผมบ่ฮู้ว่าจักไร
เนี่ย
หยุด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 
สวนยางพันกว่าต้นไหม
ห้างเท่าไหร่ล่ะ
ห่างประมาณสองเมตรไปละ
พูดเท่าไหร่ บางคนก็เอา
นั่นแหละ อันนี้ตาชานอนอยู่นี่
เออ
ปาชีค่อยนอนอยู่นี่เหรอ
บ้านค่อยก็ยังมีแล้ว
ข้างหนึ่งเจ็ด
อืมก็แบบนี้ละเงินค่อยก็
อ่า
ยังไม่แล้ว
คนก็เอา
หาเงินผู้เดียวหน่อยยายค่อยก็ได้
แต่แต่แถวนี้ประมาณผมจำได้ประมาณ
นี่ก็
สองเมตรแล้วก็ความห่าง
หาเงินผู้เดียวก็เบิ่งแนว
ลูกสาวหั่นนะ
ประมาณสี่
บ้านลูก บ้านใหม่บ้านหลังเก่าเขาจวนนี่
สี่สี่เมตรเลยล่ะ
คนพระเขาจะได้หลาย
นอน หลังใหม่ก็แม่แดงก็ขึ้นนอนบ้านลูกสาวเพิ่นไปนอนนะ
เขาเลยเอาเอาที่ ที่ที่ก็คือเขา
อืม
แต่ส่งเงินก็เอ็ดเท่านั้นนั่นกำลังเอ็ดกำแพง
เนี่ย
มัน
อ๋อ
ช่วง
มันมันห้อม
บ่
ก็ยังมีแล้วคือ
มันนะ
ช่วงนี้
โอ้ย
กัน
มันพักยางอยู่น้ำยางบ่ออกราคาลง
เออมันใบยางล้นใบยาง
คนไม่ได้เอาอย่างไปได้เสื้อแขนยาวบ่ละเอาชุดนี้ละไปมันฮ้อนแม่
ใบยางมันหล่น นี่ครับคือ บ้านแม่จำลองครับ
ไปเป็นนี่นักยาน
ตรงใหม่
หอพัก
หอพัก
อ่า
โอ้
บ้านแม่จำลอง
นางรำ
หวานนอนพักหวานไม่ลองบ่
สวัสดีครับโอ้แม่จำลองสวยนะครับวันนี้ครับสวย
อ่ะ
พักหวานไม่ลอง
มากสวยมากครับ
พักวันของน้อง
สวยมากครับผมนี่ฮะ
เอาชุดนี้ละไป
ดู ดูเบื้องหลังนะครับดูเบื้องหลัง
อืมอืม
บ้านแม่จำลอง
<laughs>
ดูเบื้องหลังนะเนี่ยโหแต่เดี๋ยวก็ฉาบปูนทาสีแล้ว
เก็บภาพ
เนี่ย
ยังไม่ได้สาปูเลย
พากันมาแต่ไกลเลย
เอา
มาแต่บ้านจะป่าพุ่นนะ
เดี๋ยวป้านางรำก่อนวะ
บ้านจำปา
อย่าพาไปเราไม่ต้องรีบ
ไปแล้วครับพ่อ
ไปนี่ก็ชั่วโมงหนึ่ง
อาจารย์กำลัง ตั้ง
อันนี้ก็เป็นอันนี้นางรำในตำนานนะครับ
นางรำในตำนานเลิกแล้ว
นางรำในตำนานนะครับ
เช็คบิลแล้ว
เช็คบิลแล้ว
สวัสดีค่ะ โอ้นางรำมีแต่คนสวยๆรุ่นเดียวกันค่ะ
สวยอยู่เลย สวยอยู่จังจังม่วงเลยมื้อนี้
ฮะ
อันนี้คือต้นจำปา
อันนี้ละบ้านยายนะนั่นน่ะนี่กำลังเฮ็ดอยู่
บ้านยายรองยายรอง
เออฮะ ห้องที่ฉาบอันนั้นมันห้องอ่าไล่สด ตรงนั้นมันจะไม่ดังออกมา แต่ยังไม่ฉาบตรงนั้น
ตรงนี้บอกที่ว่าเป็น
เออนั่นแหละศาล
ศาลไอ้ศาล
ศาลหลังบ้านน่ะ
ศาลหลังบ้านบอก
จ้ะ
แล้วก็มันเป็นสมัยที่เป็นศาลหลังบ้านเป็นไม้เนาะ
เออเป็นไม้ นี่ไงนั่นไงนั่นน่ะอันไม้เก่านะเนี่ยเนี่ยเห็นไหม อ่า
ศาลหลังบ้าน
เออนั่นแหละต้นจำปาน่ะนะ
สมัยเป็นข่าว
ต้นจำปาที่เด็กน้อยขึ้นนะน่ะเห็นบอก
อ๋อที่เขาที่
เออนี่แหละซอยนี่แหละเนี่ยนี่ภูเหล็กไฟนี่ไง นี่ภูเหล็กไฟเนี่ย
อ๋อไปทางนี้
นี่นี่นี่ภูเหล็กไฟนี่เจ้ามองเห็นนี่ อ๋ออันนั้นภูผาแอกนะคะ อันนั้นภูผาแอก
เอาภูผาเอก
ภูผาแอกที่ถ้ำอาจารย์ลินน่ะนี่นี่นี่เนี่ยตรงนี้เลยเนี่ย
นี่ที่ว่า เด็กน้อยคือต้นจำปา
นี่แหละนี่แหละต้นมะขามใหญ่นี่มันพื้นที่ ค่อยกับน้องน้องสาว แม่นเบิด
หายนะ
เออ อันดินนี่ก็ดิน น้องตาทา บริจาคให้ เนี่ยเนี่ย นั่นแหละมันเป็นถนน ตอนนี้ก็จอนนี่กับออสก็มารับยายที่บ้านแต่ก็ยังไม่ได้ไป
เอาน้องอันนั้นดี
น้องบุญโลน้องอะไร
น้องต่อนะน้องต่อก็หายได้เนาะน้องต่อหาย
โอ้อันที่จังหวัดอันนั้นนะที่จอนไปทำนะบอก
เดี๋ยวเราไปแวะกินข้าวอยู่เขาวงแล้วกัน
ข้าวหรอบ่
เฮ้ยไม่ไปทางนี้บ่จอน
น้องนะหาแต่หาแต่
เฮ้ยไม่ใช่แล้วเราไปกินที่วัดดานพระอินทร์
เตี๋ยวคอยบ้านมันคอยสิหา
เยอะแยะ มีโรงทานเยอะแยะ ทนได้ไหม
ปล่อยเที่ยงหรือเปล่าโรงทานน่ะ
ฮะ ไม่เที่ยงเอาไม่เที่ยงมั้ง
เพราะว่านี่ยังไม่กินข้าวกันเลย
ค่อยก็ยังไม่ได้กินใครจะไปกินข้าวแต่เช้าแท้ เอา ก็เล่นแต่จอนหรอกวะ
เพราะว่านั่นไปแล้ว
ไปทางเขาวงบ่
ทางนี้มันบ่มีเน็ตกันไปนี่ไล่สดนี่สิรุดเลย
เออไลฟ์สดไม่ได้แต่ทำคลิปได้อยู่คุณพี่
เขาวงบ่แม่
ก็เล่นแต่โชเฟอร์แล้ว
สีแดง
ว่าอยากเข้าไปทางมุกดาหารเติมก๊าซก่อนนะเติมก๊าซก่อน
อันบังเอิญติด
เออเติมก๊าซนี่มันอยู่นี่คมคำสอยก็มีตัวครับแม่นบ่เติมแก๊สแม่นบ่
ก๊าซก๊าซ
ก๊าซก๊าซแบบไหนครับ
แก๊สคือแก๊สแก๊สอันรถเจ้าน่ะบอกอ้าย
เออก๊าซก๊าซ เอ็น จี วี นะ
เอ็น จี วี
อยู่อยู่แถว
เขาวงมีบ่
อยู่แถวแยกแยก
วัดด่านพระอินทร์นี่ก็อยู่แถวนี้โคกคำซอยแล้วบ้านใหม่จัดจัดโต
เขาหูจักอยู่
อยู่เขาวงก็สิบ่มีอยู่บ่อำเภอใหญ่ๆจังซี่
เขาวงบ่มีเห็นบ่
แถวไอ้มุกดาหารที่ปั๊มเดียว
อ๋อมี
เออมีเออคือค่อยได้ยินว่ามีมีอยู่ปั๊มเดียว
พี่เอ่อการไปถึง มุกดาหารบ่
ก็ตอนนี้
ตอนเนี้ย
ขึ้นเขาคือซับซับน้ำมันแล้ว
อ๋อซับน้ำมัน
ก็ขึ้นเขาซับน้ำมัน
แต่ว่าอันไปทางนี้นะมันจะไปบ้านห้วยเคนแล้วก็แยกไปทางทางขวาทางทางขวาเลย
เติมผ่านมากก็สันผ่านสักคน
เราบ่จักเนาะ
มันบ่มีเลย
สกุลบ่มี
ก็มาทางมันบ่
ทางรอบเมืองเลยเนาะ
ได้เติมน้ำมันบ่
มันจะมี
เติมแก๊สเติมแก๊ส
แก๊ส เอ็น จี วี กับน้ำมันสลับกัน ของเพิ่นสลับกันตอนนี้ใส่น้ำมันอยู่
ทั้งทั้งใช้น้ำมันทั้งเติมแก๊สบ่
แล้วคนก็เลี้ยนก็เลี้ยนไปแล้ว
กระสั้นก็เล่นเข้าไปก้อนจังออกมาวัดไอ้ด่านที่ก็ได้ครับผมไปเติมบ้านก็ได้ครับผมไปรถ
ปลาซีไม่ร้องสันเนาะ
เออปาทีก็
ไปไปทาง
สั่นกัน
เดี๋ยวรถตู้เข้าไปทางคุณ
แม่แม่แดง
ฮะ
ไปเอากองเขามาไม่เอาก็สั่นอันนั้นกันกันหิวแห้งกับจอดกินใน เพิ่นไปคนละทางครับว่าสิเขาไปเติมไอ้กาดอิหยังเพิ่นนี่ครับนี่
ไปเซ็นทางทางทางคุณโอ้โห
เดี๋ยวนี้ผมบอกมีกัดตัว
เขาเนี่ย
กินกินตามสั่ง
จะออดออดออดรู้จักไหมทางนี้จะไปเจ้าต้องรู้ทางทางแวะไปเราเคยไปศาลนะ
ครับรู้รู้
เออแต่เราไม่ต้องเข้าศาลเพราะว่าไปตรงบ้านห้วยแคนแล้วก็มันมีที่แยกมันมีสามแยก
สามแยก
จะขึ้นไปทางอ่าวัดลานพระอินทร์เลย
ครับสามแยกอะไรนะผมจำไม่ได้เคยไปนั่งกินข้าวอยู่ที่มีป้อมตำรวจนะ
อืมอืม
เออได้ได้ได้
สีเขียวกับสีชมพูเข้ากันดี
หน้าตายอ่ะ หน้าตายอ่ะมาหรอหน้าตาย
หน้าตายอ๋อหน้าตายค่ะ ไปเลยเด้อ ดูแลสมบัติด้วยนะ
โอ้ได้รถใหม่เว้ย
อ่าหน้าตายไปแม่แดงแล้ว ขึ้นรถจอนนี่
แล้วสิไปกรีดยางซอย
เรื่องกูเลยไปที่ที
เออ
มาเรา เอายัง
อ่ะ
โอ้ผมได้ดูศาลากลางบ้านสวยงามมากเลยตรงเนี้ย
อ่าชิบหชิบสองต้น
สิบสองต้น
จ้า
บ้านบ้านเพื่อนหนึ่งด้วย
บ้านมันใหญ่ไป
สิบสองต้น
บ้านนั้นร้อยกว่าหลังคาเอง ไม่ใหญ่ดอก แม่
โอ้โหเพื่อนหนึ่งบ่ เลยเห็ด เห็ดเห็ดใหญ่เลย
ลงมาเดี๋ยววานเดี๋ยวอย่างแรกที่เก่าคนละต้นคนละไหล
อ่ะจอนนี่กับโชเฟอร์ทำไมคือยาวข่าวดีคือกันเทวะช่องพี่น้องบ่ ฮะ
วัตถุก่อสร้าง
ไปรถครับแม่
ไป
เออทำยังไงดีแล้วครับ
ตอนนี้ก็ แปดนาทีแล้วขอจบคลิปแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดจับตะไคร้กดกระดิ่งให้คุณยายด้วยค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ครับผมเรา
ดูแลสมบัติให้ดีเด้อพระชีน่ะ เจ้าไม่ต้องไปใส อยู่บ้านคงนอน
เบิ่งแล้วมาค่อยละมาความแล้วเหรอ เรามากระเดิกกระเดกคือค่อยอะ
<laughs> แม่แดงสูงเท่าไหร่ แม่แดง
ฮะ
เจ้าสูงเท่าไหร่
ร้อยห้าสิบ
คอยร้อยหกสิบ
เออเจ้าเลื่อนไปนิดนึงนะ
ลื่น
เนี่ยบัดเนี่ย
อายุก็ห้าสิบ
เออจะเป็นน้อง
ห้าสิบแปด
หกสิบเก้าปีแล้ว
โอ้เจ้ายังงามกว่าค่อย
เออไป
โอเค ประมาณนี้ค่ะ ตามตูดแม่แดงไป ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ บ๊ายบาย